สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนครับอีกแล้วครับ วันนี้ครับมาเยี่ยมบริษัทเพิ่นอีกแล้วครับ ช่างไฮรถไถน้อย อืมมาเยี่ยมบริษัทเพิ่นอีกแล้วครับ โอ้โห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 ห้วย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  <laughs> สร้างเพิ่นไอ้เจ็บเพิ่นเจ็บตาครับไปกินยากัน อ่านี่ครับ ขั้นที่ ขั้นต่อจากขั้น มือนั่นแหละครับมือนั่นละ <laughs> ขั้นนี้กำลัง จะ เสร็จสมบูรณ์ครับ
เออไปปาดออกมันกันยังกันเนาะ
นะ กำลังจะเก็บ รายละเอียดนะครับ
เกี่ยวอยู่
ขั้นนี้จะส่งอยู่จังหวัดหยังครับสร้างครับ จังหวัดสระแก้วนะครับอ่าขอบคุณลูกค้านะครับที่ ให้การ
สนับสนุน
สนใจนะครับใจติดต่อ นะครับแล้วก็สั่งจองสั่งทำนะครับรถไถน้อยนะครับรถไถนาเดินตามขนาดจิ๋วนะครับ
ข้างล่างกดกด ตาย
นี่ครับไอเป็นห้องแลบของเขาครับนี่นี่ห้องแลบ นี่ครับเพิ่นพ่น เก็บสีครับ นี่ อันนี้ขั้นขั้นขั้นไหนครับ
ขั้นนี้ไปใช้ก็ก็นะ ขั้นเขียว
เฮ็ดสีจังหวัดสระแก้ว
อืม ขั้นโอ้จังหวัดสระแก้วคือกันอันเดียวกัน
เอออันเดียวกันนั่นแหละอันเดียวกันเออ
เออครับครับผม
ครับ <laughs> นี่มันกำลังอันนี้เฮ็ดหยังครับนี่
อันเดียวกัน อันประกอบชุดเกียร์ครับผม
อืมประกอบชุดเกียร์มันมา
ครับชุดครับก็จะเป็นชุดครับเคลื่อนนะครับผม
ชุด นี่แหละครับ เป็น ตัวที่ขับเคลื่อนครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามแต่บ่มีเกียร์ถอยมั้งครับ
บ่ครับผมมีแต่เดือนหน้าครับ
นี่นะครับ รุ่นนี้จะบ่มีเกียร์ถอยครับ เดินหน้าอย่างเดียวบ่มีถอยครับ
ถอยบ่ยากจับหมุนเอา
อืม อันนี้รอเฮาเก็บสีเรียบร้อยครับ อ่าพี่น้องสนใจก็ ติดต่อได้นะครับ อ่าติดต่อได้คอมเมนต์เข้ามาครับจะมีเบอร์ติดต่อสร้างนะครับไปอยู่ อ่าใต้คอมเมนต์นะครับที่พี่น้องติดต่อกันเข้ามานะครับ นี่ครับ แบบนั่งขับก็มีนะครับแบบนั่งขับอ่าพี่น้องกลับไปย้อนส้มเบิ่งในช่อง YouTube ได้นะครับอ่ารถไถแบบนั่งขับ อาจจะเป็นเครื่อง รถไถนาเดินตามนะครับ เรามาทำเป็นนั่งขับนะครับ นี่ อันนี้มาท่านได้เก็บสีครับกำลังทดสอบ ระบบหรือว่าเก็บรายละเอียดครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับอ่าติดต่อกันเข้ามาได้ นะครับราคาก็ เป็นกันเองครับช่วงนี้ก็ ขออัปเดตราคานะครับเนื่องจากว่าอุปกรณ์การสร้างหรือว่าเหล็กพวกเหล็กพวก อุปกรณ์นี่หยังมันก็มันก็ขึ้นนะครับแล้วเราก็จำเป็นก็ต้องขึ้นราคานำนะครับ อ่าส่วนราคาก็ติดต่อสอบถามกันทั้งเบอร์โทรนะครับใต้คอมเมนต์นะครับ นะเดี๋ยวสร้างมันก็สิบอก สิสอบถามราคานะครับว่าสิ ราคาซ้ำนี่ อ่าลูกค้าถือใจบ่หรือบ่จังไดก็ บอกเพิ่นได้นะครับ แต่นี่ก็ ถือว่า โอเคครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับลูกค้าที่ สั่งกันเข้ามาครับไปจังหวัดสระแก้วครับตัวนี้ อ่าส่วนมื้อวานนี่ก็มี อ่าลูกค้ามารับเองนะครับอ่าสำหรับผู้ที่อยู่ไกลเนาะ นะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สถานที่ตั้งนะครับช่างไฮรถไถน้อยนะครับอยู่ที่บ้านทุ่งเกษตรครับตำบลกุดเรืออำเภอทุ่งศรีอุดมครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สนอ่า
ผมจะมาแล้วครับพ่อนะ
โอ้ฝนที่มาแล้วครับโอ้ฝนกับที่ตกกับฝนเล็งงานขนาดครับตอนนี้ตอนนี้ออเดอร์ครับโอ้หลายครับตอนนี้ออเดอร์หลายแห่งนะครับ
ตกแล้ว ตัวประมาณสามสิบขั้นนี่แหละครับ
ประมาณว่าสามสิบกันเฮ็ดอยู่เบิดปีครับเบิดปี
การก็บ่ได้หยุดน้ำเขาครับ
เบิดปีหกห้านี่ สง <laughs> สงกรานต์บริยุทธ์เลยมันมานะครับขอบคุณหลายๆครับที่ให้ความสนใจนะครับติดต่อสอบถามราคากันเขามาได้ครับว่าจะเอาแบบ
ล่าก็ล่าบ่ได้
เฉพาะเครื่อง โอ้เฉพาะโค้งนะครับหรือมีเครื่องเองนะครับเครื่องที่ใส่ก็เป็นเครื่องสูบน้ำครับ อ่าแล้วจะมีสายพาน เป็นมาให้จริงๆนะครับเพิ่นที่เฮ็ดไว้ให้เลย นะครับหรือลูกค้ามีเครื่องเองนะครับสั่งแต่โค้งกับฝานไถก็ได้นะครับ อ่า เพิ่น เฮ็ด ก็ เป็นสีกับบ่บ่บ่ค่อยหกปานไหนดอกครับ <laughs> บ่ค่อยหกปานไหนนะครับก็เป็นสไตล์ของเพิ่นเนาะ กินอยู่หม่องนี้ก็มีหม่องฟังเพลงครับอืมอยู่ข้างป่าคาคือเก่าครับ ช่างไฮรถไถน้อยนะครับผม อ่าอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้นะเด้อครับเด้อ นะครับสนใจก็ติดต่อ นะครับคอมเมนต์กันเข้ามานะครับสอบถามราคากันก่อนก็ได้นะครับ อ่าถ้าหากสนใจก็ สั่งอ่าสั่งได้นะครับสั่งได้ นะครับราคา ก็ถือว่าบ่แพงนะครับ นะถ้าเป็น รถที่แบบ มันขนาดจิ๋วเนาะผู้หญิงก็ขับได้เด้อครับนี่ผู้หญิง อ่าคุณสุภาพสตรีก็สามารถขับได้ครับ นะครับ อันนี้คือบรรยากาศครับฝนกระจิตกเนี่ยกับปานนั้นครับพี่น้อง เออฟังฟังอ้าว สำหรับคลิปนี้ก็ นะครับ พอไว้เพียงเท่านี้นะครับผมพอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ